พระพุทธเจ้ากับพญามาร มีนักวาดภาพที่มีชื่อเสียงมากคนหนึ่ง ต้องการจะวาดภาพของพระและของมาร แต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก ว่าลักษณะของพระและมารควรจะเป็นอย่างไร และก็ไม่สามารถหาของจริงที่มาเป็นแบบอย่างได้ จึงยังลงมือวาดภาพไม่ได้สักที ครั้งหนึ่ง ขณะที่กำลังไหว้พระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ก็บังเอิญเห็นพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่มีรูปหน้าและจริวัตรที่งดงามยิ่งนัก ลักษณะและท่าทางอย่างนั้น ช่างดึงดูดใจนักวาดภาพเช่นเขาเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงเข้าไปหาพระรูปนั้น และจ้างให้มาเป็นแบบ ด้วยราคาที่สูงเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่วาดภาพนั้นเสร็จ ภาพนั้นก็ได้กลายเป็นภาพที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่ว นักวาดภาพคนนั้นได้กล่าวว่า นับตั้งแต่ที่เขาได้เริ่มวาดภาพเป็นต้นมา ภาพนี้เป็นภาพที่ตนเองพอใจมากเป็นที่สุด เพราะใครๆที่ได้เห็นภาพนี้ จะต้องนึกได้ทันทีว่า นี่คือภาพของพระพุทธที่แท้จริง รูปร่างหน้าตา และลักษณะที่เปี่ยมล้นด้วยความสงบและมีเมตตา ทำให้ผู้ที่ได้พบเห็นเกิดความพึงพอใจ และศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยม และก็เป็นเพราะภาพภาพนี้ ผู้คนไม่ได้เรียกเขาว่านักวาดภาพเหมือนเมื่อก่อน แต่ได้ฉายาใหม่ว่า ปรมาจารย์แห่งนักวาด ผ่านไปอีกระยะหนึ่ง เขาจึงคิดจะวาดรูปมารขึ้นมา แต่ก็เกิดปัญหาอยู่ที่ว่า ไม่รู้จะหาลักษณะที่เป็นมารมาเป็นแบบได้จากที่ไหน เขาเดินไปหาอยู่หลายที่ เพื่อจะหาคนที่มีลักษณะดุร้ายและโหดเหี้ยม แต่หาอย่างไรก็หาไม่ถูกใจสักคน สุดท้าย เขาก็ได้ไปหาเจอในคุกแห่งหนึ่ง นักวาดนั้นดีใจยิ่งนัก เพราะการที่เขาจะไปหาคนคนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนมารจริงๆนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยทีเดียว เมื่อเขาเข้าไปเจรจากับนักโทษคนนั้น นักโทษคนนั้นร้องไห้คร่ำครวญออกมาว่า ทำไม เมื่อตอนที่ท่านจะวาดรูปพระ คนที่ท่านมาหาก็คือข้า ตอนที่ท่านจะวาดภาพมาร คนที่ท่านมาหาก็ยังคงเป็นข้าอีก เป็นเพราะเจ้าที่ทำให้ข้าจากพระกลายเป็นมาร มันจะเป็นไปได้ยังไง คนที่เป็นแบบให้ข้าวาดภาพพระ ลักษณะดีเลิศผิดผู้อื่น แต่เจ้าดูทีเดียวข้าก็รู้แล้วว่า มีลักษณะเหมือนของมารอย่างแท้จริง แล้วจะเป็นคนคนเดียวกันได้อย่างไร คนคนนั้นพูดอย่างปวดร้าวใจ ก็นับตั้งแต่ข้าได้เงินก้อนใหญ่จากเจ้า ข้าก็ได้แต่ไปหาความรื่นเริงบันเทิงใจทุกวัน ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายจนเงินหมด แต่ความหลงอยู่ในความมัวเมา เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมจะหยุดลงได้ยาก ดังนั้น ข้าจึงไปปล้นและฆ่าเจ้าทรัพย์ ขอเพียงให้ได้เงินมา ไม่ว่าเรื่องที่จะทำเลวร้ายอย่างไรข้าก็จะทำ ที่สุด ข้าก็กลายมาเป็นสภาพอย่างที่ท่านเห็น นักวาดภาพเมื่อได้ฟังจนจบลง ก็รู้สึกสังเวชใจยิ่งนัก รู้สึกพรั่นพรึงถึงจริตนิสัยของคนเรา ที่สามารถถูกกิเลสลากจูงไปได้อย่างรวดเร็ว สภาพจิตใจของคนช่างอ่อนแอ และพลังดึงดูดของกิเลสก็ช่างแข็งแกร่ง นักวาดภาพผู้นั้นจึงได้คิดว่า ความเปลี่ยนแปลงของคนคนนี้ทั้งหมด ก็เป็นเพราะตัวของเขาเองที่ทำให้มันเกิดขึ้น เขาจึงละทิ้งพู่กัน และไม่วาดรูปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เกิดมาปัญญาทึบ รอยบาปของพระจุลปันธกะ พระจุลปันธกะ เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในบรรดาอสีติสาวก พระพุทธเจ้าทรงยกย่องท่านไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะด้านชำนาญเจโตวิมุตติและด้านชำนาญในมโนมยิทธิ มีฤทธิ์ทางใจ ก่อนบรรลุเป็นพระอรหันต์นั้นท่านได้ชื่อว่าเป็นพระผู้มีปัญญาทึบมากถึงขนาดถูกพระมหาปันธกะ ผู้พี่ชายขับไล่ให้ไปศึกเสีย เพราะตลอดสี่เดือนที่บวชมานั้น ท่านท่องจำคาถาไม่ได้เลยแม้แต่บทเดียว ท่านเสียใจมากจึงจะไปศึก พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาปลอบและพาท่านไปนั่งอยู่บนหน้าพระคันธกุฎีแล้วทรงประทานผ้าขาวให้ผืนหนึ่ง ทรงสอนให้บริกรรมว่าผ้าเช็ดฝุ่นผ้าเช็ดฝุ่น ระโชหรนัง ระโชหรนัง วิธีปฏิบัติดังกล่าวถูกอุปนิสัยของท่านเมื่อลูบๆไป ผ้าเริ่มสกปรกทีละน้อยทีละน้อย ท่านพิจารณาเปรียบเทียบจิตกับผ้าขาวอย่างแยบคาย เห็นความไม่เที่ยง ท่านเจริญสมถะและวิปัสสนาจนได้บรรลุพระอรหันต์หน้าพระคันธกุฎีนั่นเอง หลังจากบรรลุอรหัตผลแล้วพระทั้งหลายถามท่านว่า สามารถบรรลุอรหัตผลได้อย่างไรในเมื่อท่านเป็นคนปัญญาทึบ ท่านกล่าวว่าเมื่อก่อนผมเข้าใจได้ช้าจึงถูกตำหนิ หลวงพี่ได้ขับไล่ผมให้สึกเสีย ผมเสียใจมากเพราะยังอาลัยรักพระศาสนาอยู่ จึงไปยืนร้องไห้อยู่ที่ซุ้มประตูวัดชีวกัมพวัน ครั้นแล้วพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาหาผม ทรงลูบศีรษะแล้วจับแขนพาผมเข้าไปในวัด พระศาสดาทรงประทานผ้าแก่ผม แล้วทรงพระกรุณาตรัสบอกให้ผมนั่งบริกรรมจนขึ้นใจ พระดำรัสของพระพุทธเจ้าทำให้ผมยินดีอยู่ในศาสนา บำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้นเพื่อบรรลุประโยชน์อันสูงสุด แล้วผมก็ได้บรรลุวิชชาสาม ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้หมดสิ้น ผมเนรมิตตนได้หนึ่งพันร่าง จนถึงเวลาของมานิมนต์ ผมได้เหาะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรับรองผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ เหตุที่พระจุลปันธกะมีปัญญาทึบ เนื่องจากในชาติหนึ่งของท่าน ได้สร้างอกุศลกรรมไว้ โดยในชาติที่พบพระพุทธเจ้ากัสสปะนั้น ท่านออกบวชเป็นสาวกของพระองค์ มีสติปัญญาดีมาก ทรงจำพระพุทธพจน์ไว้ได้มากและแม่นยำ คราวหนึ่ง ได้ฟังพระปัญญาทึบรูปหนึ่ง สาธยายพระพุทธพจน์ผิดๆถูกๆ แล้วหัวเราะเยาะจนพระรูปนั้นอาย เลิกท่องจำพระพุทธพจน์อีกต่อไป จากชาตินั้นท่านเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ จนมาถึงยุคกาลของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ท่านเกิดมาเป็นน้องชายของพระมหาปันธกะ ตอนบวชใหม่ๆ บาปกรรมที่เคยหัวเราะเยาะพระปัญญาทึบตามมาให้ผล ทำให้ไม่ได้กัลยาณมิตรแนะนำการปฏิบัติธรรม จึงไม่สามารถท่องจำคาถาได้แม้แต่บทเดียว จนถูกพระพี่ชายขับไล่ให้สึก แต่ต่อมาได้พระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร ทรงแนะนำให้เจริญกรรมฐาน คือการปฏิบัติที่ตรงฐาน ตรงจริตของตน จึงได้บรรลุอรหัตผล เปลี่ยนชีวิต แม้บางทีต้องเสียค่าบทเรียนชีวิตด้วยราคาที่แสนแพง แต่ก็คุ้มถ้าบทเรียนนั้นสามารถทำให้ใครสักคนได้สำนึก และกลับกลายปรับเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น เช่นเดียวกับเธอ ชิดเพลิน เธอจัดได้ว่าเป็นคนสวย มาจากครอบครัวที่มั่นคง ทางบ้านค้าขายเธอเป็นคนลูกสาวคนโต สมัยเมื่อยังวัยรุ่น เธอใช้ชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย ไม่ว่าใครจะเตือนจะว่าก็ไม่ฟัง สุดท้ายของเธอคือ สูญเสียสิ่งที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้เลย เนื่องจากเป็นลูกที่ดื้อด้านของพ่อแม่ งานบ้านเธอไม่เคยช่วยเหลือ จะทำก็ทำอย่างไม่เต็มใจ ยังด่าพ่อแม่ ขโมยเงินในร้านไปเที่ยวเตร่ คบเพื่อนผู้ชาย และไปค้างคืนที่อื่นด้วย เมื่อพ่อรู้และจับได้ว่าเธอมีพฤติกรรมเช่นนี้ก็ด่าว่าและตบตี เธอโกรธมากจึงได้ประชดด้วยการไม่ไปโรงเรียน ขณะนั้นเธอยังเรียนอยู่พาณิชย์ แต่กลับหนีตามผู้ชายไป ทำให้พ่อแม่อับอายถึงขนาดตัดขาดกัน เธอหายไปนาน แล้ววันหนึ่งเธอก็สมสารกลับมาพร้อมกับมีท้องโยมาด้วย พ่อของเธอไม่มองสักนิด ไม่พูดไม่ถาม แต่แม่ก็ยังคงเป็นแม่อยู่วันยังค่ำ ให้อภัย และให้กลับมาอยู่ที่บ้านจนกระทั่งเธอคลอดลูกได้ลูกชาย เธออยู่เลี้ยงลูกทำตัวดีอยู่ได้สักพักใหญ่ แต่ก็ไม่นาน เธอเอาลูกให้แม่เลี้ยง และตัวเองก็เริ่มออกเที่ยวกลับดึกดื่น บางทีก็กลับมาเช้าหรือไม่กลับเลย ทำให้มีปากเสียงกับพ่อแม่ทุกวัน แล้วเธอก็หายไปอีก หายไปนานจนกระทั่งมีคนส่งข่าวมาว่า เธอได้รับอุบัติเหตุรถชนกันอาการสาหัส ขณะนี้เธออยู่โรงพยาบาล แม่ของเธอร้องไห้เสียใจและไปเยี่ยม แต่พ่อของเธอไม่ไป ไม่ดูไม่แล เธอต้องอยู่โรงพยาบาลนานมาก ในแผนกคนไข้อนาถา อาการของเธอดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เธอต้องสูญเสียแขนไปข้างหนึ่ง เนื่องจากถูกไฟคลอกขณะที่รถชนกัน ฟันหมดปาก เธอกลับมาให้แม่ของเธอเยียวยารักษาต่อที่บ้าน การเจ็บปางตายของเธอคราวนี้ ทำให้เธอได้สำนึก แต่กว่าที่เธอจะกลับมาเป็นผู้เป็นคน เธอก็เกือบจะหมดความเป็นคนไปเสียแล้ว แต่ก็ไม่สายเกินไป ที่เธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และได้รู้ว่ากรรมนั้นมีจริง ได้ตามมาสนองเธอที่ได้ทำให้พ่อแม่ของเธอเสียใจเป็นทุกข์ ถึงแม้ว่าจะต้องสูญเสียแขนไปข้างหนึ่ง เสียฟันหมดปาก แต่ก็ทำให้จิตใจของเธอสว่างขึ้น และเลิกด่าพ่อแม่ได้ในที่สุด อัตตนาวะกตังปาปะ อัตตนาสังกิลิสติ อัตตนาอกตังปาปะ อัตตนาวะวิสุทธิติ สุทธิอสุทธิปัจจตัง นานโยอัญญังวิโสทะเย คนทำบาปเอง ตนก็เศร้าหมองเอง คนไม่ทำบาป ตนก็บริสุทธิ์เอง ความบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่นจะให้คนอื่นบริสุทธิ์แทนไม่ได้ พุทธวจนะ